ยภาพประเทศไทยเราไม่สามารถที่จะมี skill และก็ศักยภาพนะคะของผู้นำประเทศเพียงพอสำหรับการไปรับมือกับภาษีทรัมป์ 36% ตอนนี้ ทางอเมริกาทำหนังสือกลับมาถึงเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วชิบหายทั้งประเทศแล้วค่ะพระต่อไปนี้ก็ต้อง รับมืออย่างเดียวเลยเพราะว่าเขายืนยันมาแล้วว่าต้องใช้ภาษี 36% ลดไม่ได้แล้วค่ะตอนนี้ทรัมป์ทำหนังสือกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเราเสียเงินไป90ล้านบาทเพื่อจ้างล็อบบี้ยิสต์ซึ่งรัฐบาลเอาเงินภาษีกูนี่แหละภาษีมึงภาษีกูนี่แหละไปจ้างล็อบบี้ยิสต์90ล้านบาทเพื่อไปเจรจากับทรัมป์แต่ปรากฏว่าเจ๊งบงค่ะล็อบบี้ยิสต์ที่อีแพทองธารเอาเงิน90ล้านไปจ้างไม่ประสบความสำเร็จในการเจรจาเรื่องภาษีทรัมป์ทรัมป์ทำหนังสือมายืนยันและนอกจากนั้นล็อบบี้ยิสต์ยังไม่มี skill ไม่มีศักยภาพอะไรทำหาอะไรไม่ได้เลยค่ะและนอกจากนั้นอีแพทองธารอย่าพูดถึงเลยว่ามันมีศักยภาพอะไรขนาดคุยกับเขมรมันยังเสียเหลี่ยมเลยมึงคิดว่ามันคุยกับอเมริกาคิดว่ามึงจะเสียอีกกี่เหลี่ยม โอเคนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ตอนนี้ นะคะ ยังเจอหนังสือ ตามทวงวัตถุโบราณ20ชิ้นจากประเทศเขมรจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเขมรแม่งทำงานเป็นระบบชิบหายเลย ทำงานเป็นระบบชิบหายเลย อีแพทองธารไปนั่งอยู่รัฐมนตรีวัฒนธรรมแป๊บหนึ่งไปเบรกเรื่องเกี่ยวกับการจะส่งคืนโดยอ้างว่าใครก็ตามที่จะไปปล่อยข่าวว่าดิฉันส่งคืนดิฉันจะฟ้องนะคะมึงฟ้องกูมาเลยอีสึงตึงมึงฟ้องกูมาคนแรกเลยมึงไม่ต้องฟ้องอาจารย์อานนท์มึงฟ้องกูนี่ดร.มาริกาบุญมีตระกูลกูเนี่ยเดี๋ยวจะไปลากไส้มึงในศาลเอง มึงอย่าหนีก่อนนะอีนี่ รัฐบาลมึงนั่นแหละ มึงไปทำหนังสือไปทำนู่นทำนี่ถึงแม้ว่าแน่นอนกรณีการส่งคืนจะเป็นเรื่องรูทีนของกรมศิลป์ แต่ปรากฏระหว่างที่กรมศิลป์เนี่ยเขากำลังทำเรื่องอยู่มึงเนี่ยไปที่ประเทศเขมรแล้วตอนนี้หนังสือ เอกสารจากรัฐมนตรีเขมรวัฒนธรรมเขมรมันทำหนังสือมา เขาแฉขึ้นมาเรียบร้อยแล้วว่ามึงเนี่ยไปเขมรวันก่อนมึงไปรับปากมัน หาอีเสิงเติงอีนี่เสียกี่เหลี่ยมอีมึงเหลียมึงเสียละกี่เหลี่ยมมึงเสียอะไรบ้างเนี่ย ล่าสุดเนี่ย รัฐมนตรีวัฒนธรรมประเทศเขมรมันทำหนังสือมาตบหน้าอีแพทองธารรัฐมนตรีวัฒนธรรมประเทศกู ทีนี้มึงเข้าใจหรือยังว่ามึงไม่ควรอยู่แม้แต่กระทรวงเดียวมึงอยู่ตรงไหนก็ชิบหายที่นั่นมึงอยู่ตรงไหนไม่ใช่ว่ามึงชิบหายแต่ว่าประเทศกูชิบหาย เสียเหลี่ยมกระทรวงวัฒนธรรมของทางกัมพูชาล่าสุดปรากฏว่า หนังสือจากกระทรวงวัฒนธรรมกัมพูชาทำหนังสือมาจี้ขอให้ประเทศไทย วัฒนธรรมไทยอีแพทองธารคืนวัตถุโบราณ20ชิ้นภายในเดือนสิงหาคม ภายในเดือนมันบอกมันเขียนมาภายในเดือนสิงหาคมด้วยในเมืองมันหาเรื่องอ่ะดูดิ ตามที่ตกลงตอนที่มันเนี่ยเยือนกัมพูชาอีพนมเปญปรากฏว่า ทางรัฐมนตรีวัฒนธรรม ประเทศเขมรเขาบอกว่า ตามที่คุณแพทองธารนายกรัฐมนตรีประเทศไทยไปเยือนกัมพูชาตอนที่ไปกอด อีฮุนเซนอะตอนที่มันกอดฮุนเซนแล้วก็ฮุนเซนหอมแก้มมันอะหอมแก้มซ้ายหอมแก้มขวาจำได้ไหมกอดเงี้ย นั่นแหละตามที่ตกลงตอนเยือนประเทศกัมพูชา เยือนที่กรุงพนมเปญ ข้ออ้างว่าตอนนี้ขาดงบฟังไม่ขึ้นมึงคืนกูมาเดี๋ยวนี้ รัฐมนตรีวัฒนธรรมกัมพูชามันเขียนหนังสือมาแบบนี้เลย รัฐมนตรีวัฒนธรรมกัมพูชามันคือทำหนังสือมาอย่างนี้เลย ตอนนี้โป๊ะแตกเลยว่าอีแพทองธารทำเป็นมาสดิ้งสดิงสดิ้งสะเดวสดิ้งสะเดวเอาอีซึงอีสะเดวนี่อีสะเดวแห้งนี่ปรากฏมึงไปเยือนพนมเปญคราวก่อนที่ไปกอดกับฮุนเซนมึงไปรับปากคืนมันใช่ไม่ใช่ มึงไปรับปากคืนมันใช่ไม่ใช่ ก็แล้วถ้าเกิดไม่ใช่แหละอีรัฐมนตรีวัฒนธรรมกัมพูชามันทำหนังสือมาถามอยู่เนี่ย มันบอกว่ามึงไปรับปากมันตอนเยือนกัมพูชาไปเยือนกัมพนมเปญอ่ะ มันสึงตึงกี่เรื่องกี่ราวว่าอีสึงตึงกูบอกแล้วคนโง่เนี่ยอยู่ที่ไหนมันก็จะโง่ คนผู้นำโง่อยู่ที่ไหนมันก็จะไม่ฉลาดไม่ว่ามันจะอยู่กระทรวงใดก็ตามแต่ถ้าเกิดเราโง่ความฉลาดจะไม่เกิดขึ้นเพราะเราโง่ไปเสียแล้ว เข้าใจนะ ตามนั้นแหละทุกคน และตอนนี้เราก็เสียหายไปแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าเราจะแก้ไขยังไงก็แก้ไม่ทันแล้วค่ะทุกคน ทำไมล่ะก็อีสึงตึงนี่มันไปรับปากตอนพนมเปญไง อีรัฐมนตรีวัฒนธรรมเนี่ย เสียหายอย่างไร ก็เป็นเอกสารจากกระทรวงวัฒนธรรมประเทศเขมรมันเขียนมาอย่างนี้น่ะ มันเขียนมาอย่างนี้แล้วทีนี้รัฐมนตรีวัฒนธรรมประเทศกูจะเขียนกลับไปยังไงวะมันจะเขียนกลับไปยังไงที่มึงจะตอบโต้ยังไงอีวัฒนธรรม ในฐานะที่เป็นอดีต เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม นะ ขอบอกข้าราชการกระทรวงวัฒนธรรมตั้งแต่ปลัดกระทรวงไปถึงอธิบดี ไปถึงหัวหน้า กรมกองต่างๆทั่วประเทศ ขอยืนยันขอบอกผู้เธอว่า นั่งอยู่เฉยๆระวังจะไปติดคุกเหมือนกับพวกข้าราชการ กระทรวง วัฒนกระทรวงยุติธรรมระวังจะไปติดคุกเหมือนพวกกรมคุกระวังจะไปติดคุกเหมือนกับอีพวก โรงพยาบาลตำรวจระวัง ระวังมาตรา157ถ้าเกิดเรามีผู้นำโง่เราจงนั่งอยู่เฉยๆก่อน รอเขาโชว์แป๊บหนึ่ง อย่างไรก็ตามแต่เวลาเรามีผู้นำโง่เนี่ยมึงนั่งดูเขาเล่นแป๊บหนึ่งมึงอย่าเพิ่งเซ็นอะไรค่ะท่านปลัดอันนี้ดร.มริกาขอบอกเลยอย่าเพิ่งเซ็นอะไรนะปลัดกูจะบอกมึงเลย ระวังติดคุกตอนแก่ล่ะ ตอนแรกก็งงว่าเฮ้ย อีนี่เข้าไปเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมเอาเอกสารมาสั่งเบรกการของงบในการจะส่งคืน วัตถุโบราณ20 ชิ้น และขณะเดียวกันแม่งทำท่าแก๊กแอคท่าบอกว่ากูจะฟ้องคนที่มาปล่อยข่าวว่ามันเป็นคนคืนก็รัฐบาลมึงทำเรื่องเตรียมจะคืนอยู่แล้ว เขาก็เลยเปิดไตมึงได้พอเขาเปิดไตมึงมาเขาจับไตมึงทันมึงก็มาเบรกพอมึงเบรกปุ๊บกระทรวงวัฒนธรรมจากคแม uncle ของมึงทำหนังสือมาตามแล้วทีนี้มึงคิดแล้วเขาก็แฉมึงด้วยว่ามึงไปรับปากเขาตอนที่มึงไปเยือนกรุงพนมเปญ มึงไปรับปากเขาทำไม ฮะอีสึงตึงมึงไปรับปากเขาทำไม อยากได้อะไรจะจัดให้ ใช่ไหมตั้งแต่มึงเยือนกรุงพนมเปญใช่ไหมตั้งแต่พ่อมึงมาใช่ไหมนี่ใช่ไหม ที่มึงบอกคุณเซนว่าอยากได้อะไรจะจัดให้นี่ใช่ไหมที่มึงจัดให้มันน่ะ งามหน้า งามไส้ละมึงทีนี้